ขอบคุณแม่โบมากๆเลยค่ะคลอดน้องได้1 เดือนติดตามแม่โบนะคะนมแม่เยอะมากปั๊มที่3-4 ออนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่นะคะเนาะคือ 3-4 ออนก็คือเยอะแล้วทำไมเยอะในเวของฉัน ลูกฉันเดือนเดียวอ่ะฉันปั๊มนมได้ 3-4 ออน คือฉันเป็นแบบซุปตาและซุปตาในบ้านนะคะ ยินดีนะคะเนาะเอ็นดูเอ็นใจคุณแม่ทุกคนนะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่คุณแม่แบบรับได้ในสภาพแบบนี้คือจะเป็นคุณแม่ที่ด้วยที่ว่าแม่โบเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกมา7 ปีนะแม่โบให้นมลูกมา7 ปี ลูกชายแม่โบไม่เคยกินนมผงแม้แต่หยดเดียวแม่โบไม่เคยเสียเงินแม้แต่บาทเดียวซื้อนมผง แต่แม่โบซื้อเครื่องปั๊มนม7เครื่อง10เครื่องซื้อตู้แช่นะคะประตูหนึ่ง2ประตูซื้อตู้แช่ไอติมซื้อได้หมดยกเว้นนมผง เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ายืนหยัดวันนี้รักแล้วก็คลั่งบ้านนมแม่สุดจิตสุดใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าคุณแม่ทุกคนนะคะสามารถมีนมแม่ให้ลูกกินเพราะตั้งแต่ดูแลคุณแม่มายังไม่แม่คนไหนที่คลอดลูกมาไม่มีนมแม่ให้ลูกกินเลย ถ้าคุณแม่นะคะ ได้เจอแม่โบยังไงคุณแม่ก็มีนมให้ลูกกิน และคุณแม่ต้องมีหัวใจที่อยากจะให้นมแม่จริง ๆ ด้วยนะ